ฮัลโหล 大家好 สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้จะมาทำอะไร วันนี้จะมาทำขนมให้ดูค่ะ 今日嚟做咩咧？今日啊，要嚟整甜品俾大家睇。啊，整嗰啲誒紅豆餅，煎紅豆餅俾大家睇嘅。ก็จะวันนี้จะมาทำขนมอ่าอ่าแป้งแป้งกับอ่าถั่วแดงนะคะ ทอดค่ะ มาทำขนมอ่าง่ายๆให้ดูค่ะพี่น้อง呢度咧就係糯米粉嘅嘅，同埋搓搓糯米粉啦，落搓糯米粉嘅，落咗嗰啲糖兩斤，我落咗兩斤糖，唔使唔使太甜，因為落啲紅豆個餡咧就用紅豆嘅，落咗兩斤糖啦，我整少少，所以就整啲咁多啦，係少少嘅呢度，落咗糖，落咗誒啊少少鹽啦，同埋落嗰啲椰奶落去。อันนี้ก็จะเป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลสองช้อน แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อย แล้วจะผสมกับใส่อันนี้นวดแป้งกับใส่อันนี้เป็นนมกะทินะคะ ใส่นมกะทินี่ก็ให้เย่หลายเลยกันใส่ข้าวสวยกันละ落啲椰奶落去，搓咗佢變咗咁樣嘅。嗱，呢度我買咗一盒紅豆，อันนี้ก็จะเป็นถั่วแดงนะคะ ที่เขาทำมาแล้วนะคะ ที่เขาทำมาเรียบร้อยแล้วไปซื้อสำเร็จมาค่ะนี่ก็เอาหมาย咗人哋整個誒紅豆蓉嘅，買咗誒三十蚊，好平㗎呢個。咁啊，搓完佢啦，整啊，我整我諗住整四嚿啊，可能可能整唔到四嚿都唔頂。我整完佢嘅呢個就整紅豆餅，煎紅豆餅啊！大家ก็จะมาทำค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะเดี๋ยวตั้งกระทะก่อนค่ะพี่น้อง開火先，開火咧落少少油落去啦，要嚟煎。今日就整誒小食啊，嗰啲誒小食俾大家睇，煎紅豆餅。落少少油落去啦。如果一路煎一路唔夠油，你可以加嘅。好啦，而家就誒整細啲火啦。就要去睇睇佢冇冇太熱喎，如果太熱咧，佢就會燶噶啦。你煎嗰陣時就燶噶啦。如果佢誒覺得熱熱地先放啦，呢個差唔多噶啦。好啦，嚟而家我哋整嗰啲圓形佢啦。
搓圓佢，ก็จะทำให้มันกลมๆอย่างนี้ก่อนนะคะ 整扁佢，整扁佢一陣就放啲餡落去嘅，咁樣。放啲餡落去，放啲紅豆落去，咁啊整，整咗佢咁樣嘅，整咗佢咁樣，咁啊搓一搓圓佢先。啊！啲油都開始熱㗎啦，就整扁扁地嘅，大家就整扁佢，就整扁佢嘅，整薄啲扁啲嘅。咁啊落鑊煎啦，我整兩嚿啦，快啲，我我整兩嚿俾大家睇啦。煎兩嚿俾大家睇，好啦。你可以整咗四嚿，我我煎兩嚿俾大家睇，快快脆嘅。啊煎啦，而家就煎緊嘅，ก็จะเอาลงกระทะไปทอดนะคะ นี่เป็น อันนี้เป็นอ่าถั่วแดงทอดค่ะ ทอดขนมถั่วแดงค่ะ慢慢煎啊，大家。啊，煎啦，咪得嘅，一陣再再整多多個俾大家睇。而家就煎緊嘅。整紅豆餅，反轉佢啦，嗱幾靚，反轉佢啦，整咗佢誒金黃嘅，煎咗佢啦，整扁啦佢，壓扁佢啲。
你可以整細嚿啲嘅，如果係你覺得係大嚿啊唔中意，你可以整細嚿啲，咁啊搓細嚿啲，啊紅豆咧整細啲咁樣，嗱幾靚啊！大家見唔見到？啊，สวยมากเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นขนมถั่วแดงถั่วแดงแป้งทอดค่ะขนมถั่วแดงแป้งทอดค่ะ我再整多嚿俾大家睇啊，煎先係咪得嘅？煎一煎佢先。มันจะมีมันจะมีความหอมของกะทินมนะคะ佢就誒香，因為佢落咗椰奶啊。有啲人落咗椰汁，我我又要誒椰奶嚟代替嘅，即飲嘅嗰啲。อันนี้ก็จะใส่ใส่นวดแป้งก็จะใส่นมกะทิเข้าไป เพราะนมกะทินี่เขาสำหรับสำหรับดื่มนะคะ เป็นเครื่องดื่มนะคะ ไม่ใช่กะทินะคะ嗱燶啦，開始燶啦，唔緊要嘅。嗱就咁樣嘅，好啦，就細火啲先啦，咁咪就燶噶啦。我再加啲油落去啦。整多嚿俾大家睇。你開細火啲，咁咪就好快燶噶啦。頭先有啲燶燶地噶啦，頭先壓扁佢，整扁佢咧比較熟得快啊！佢又冇咁，你唔使煎咁耐，煎太耐佢就會燶啊嘛，係咪？啊呢個係咁差唔多啦，呢個放落去啦。嗱呢度整整出嚟一嚿變咗咁嘅樣，อันนี้ก็จะเสร็จแล้วชิ้นหนึ่งนะคะ唔好太大火，太大火佢就會燶噶啦。要慢火咁煎嘅，大家千祈唔好大火啊！大火就燶噶啦。佢好快熟嘅啫，嗰啲糯米粉咧比較快熟嘅。嗱，而家又熟噶啦，而家。
一定要細火，ต้องต้องให้ไฟไฟอ่อนนะคะ ต้องทอดไฟอ่อนค่ะ ถ้าทอดไฟแรงนะคะ มันเป็นแป้งข้าวเหนียวมันก็จะไหม้ไวนะคะ พี่น้อง 要細火慢火咁煎嘅，要慢慢嚟啊，大家。好快熟嘅，反轉另來呢邊先。唔使煎咁耐嘅，煎到佢變咗軟，佢開始誒啲粉咧好快熟嘅，軟咗。嗱，咁樣都熟啦，熄火啦。嗱，當做早餐咁啦，อันนี้ก็จะเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อ่า搞掂啦，煎紅豆餅就搞掂啦。好啦，食嘢大家拜啦ค่ะ，搞掂啦，食嘢大家，拜拜。